เย้กลับมาได้แล้ว อ้าว <coughs> ไหนล่ะว่าทางกลับบ้านนะพี่ส้ม เห็น Nether Wart อยู่ไม่ใช่เหรอ อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฮ้ยนี่มันไม่ใช่พี่ส้มนี่ อยู่ทางนี้เหรอเจ้าหมู โอเค ไปกันเถอะ เฮ้ยเหรอเนาะ เออ สวัสดี เย้ฟ้า โอ้ย เห็น Nether Wart ไหมอ่ะ อ๋อ ฉันเห็น นี่ไง ว้าว ขอบคุณ ไปไปไปเรากลับกันเถอะ เดี๋ยวแดง นายเข้าไปตามสิ อะไรแดงน่ะ ฮะ เข้ามานี่สิ เหลือง <laughs> เดี๋ยวผมเข้าไปตามนะ เราก็ไปบ้างเถอะ เจ้าหมู มา สวัสดีพี่ส้ม แต่มันไม่ใช่ ไม่ใช่เหรอ ก็เพราะว่าฉันเป็นตัวปลอมโยโยโย โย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  โอ้ โห เออ อ๋อ เอ๊ะ โอ้โห เพื่อนๆ ผมมีแค่นายคนเดียวนี่แหละที่เหลืออยู่ตอนนี้ เอ๊ะ นกกลิ่นเหรอ จะตามไปก็ได้ แกถึงยังอะ เอ้ย อ๋อ นี่เหรอ ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยนี่ ฉันก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยนี่ เออพี่ส้ม พี่ส้ม พี่ส้ม เอ๊ะ นายเป็นใครเนี่ย โอ้จำไม่ได้เหรอ เนี่ย อ๋อ เหลือง เหลืองใช่ไหม เหลืองนี่เนี่ย ใช่พี่ส้ม เดี๋ยว เดี๋ยว นายเป็นตัวจริงหรือเปล่า ฉันจะพิสูจน์นายนะ ตามมา ฉันเป็นตัวจริง นายลองครับ เจ้านี่สิ ครับให้เป็นรูปนาย ฉันจะลองครับดู ดี ดี โห โห น่าจะตัวจริงแล้วแหละ โอ้โห เอาละนายเป็นตัวจริงนะเหลือง เราต้องข้ามไปแล้วเนี่ยโอ้ย โอ้พี่ส้มรอด้วย โอ้ยป่า โอ้ยป่าบ้าเลยเนี่ยโอ้ย เป็นไรไหมพี่ส้ม ต้องอีกนานเลยพี่ส้มเย้ย หืม หมายความว่าไงนะ หืม นายคือใครอะ ฟ้าเปล่า เขียว แดงไอ้ใช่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  ใช่ฉันเองเจ้าหมู อ่ะใส่นี่นะขึ้นไปอยู่บนอูฐเหลืองนู่นไป เหรอ นะซอมบี้ ตายซะ ไม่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 ฉันเอง เขียวเหรอใช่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 เขียว โอเคดีใจด้วย เอ๊ะเดี๋ยวนะ ถ้าเป็นเขียวแล้วทำไมเดินออกมาจากตรงนั้นเอ้ยมันไม่ใช่แล้ว เฮ้ยโอ้ ฉันจะโคแก โอเค เฮ้ยเฮ้ย ฉันจะช่วยพี่ส้ม อย่าหนีไป ขอมาดิ เฮ้ยไม่นะปล่อยหมูฉัน ปล่อยหมูพี่ส้มเดี๋ยวนี้ ไปไหนอ่ะ โอ้หาเพื่อนไม่เจอแน่ พี่ส้มตัวอะไร ฉันเอง ฉันน่ะเขียวอ่ะ เขียวเหรอ นี่ใช่ไหมเนี่ย ใช่ใช่เขียว ตัวจริงหรือเปล่าเนี่ยอ่ะไหนลองเล่นบล็อกโน้ตดิ โอเคดีใจด้วย เห็นแม่มดไหมอ่ะไปทางนู้นเหรอโอเค แล้วจะไปยังไงเนี่ยอย่างนี้แล้วกัน ไป โอ้ย โลกนี้ขาวไปหมดเลยโอ้ my god เฮ้ย เฮ้ยในทวาร เฮ้ย เอ้า โห เฮ้ย มันมาอีกแล้ว เฮ้ย Nether wart เฮ้ย ไม่ได้แฮะ ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย เอ๊ะ มันมาอีกแล้ว เฮ้ย ไม่ได้ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ นี่ ฉันเป็นเครื่องจักรเหรอ ตัวฉันเป็นเครื่องจักรงั้นเหรอ เอ๊ะ ตัวฉันเป็นเครื่องจักร ไปเร็ว รีบไปเร็ว อุ่นเลย โอ้ย ยังก็รีบอยู่พี่ส้ม ตรงนี้แหละ โอเค งั้นไปกันเลย มา เตรียมให้พร้อม ฉันจะถุยน้ำลายใส่มันให้มันตายไปเลย เนอะ มันมาแล้ว ฉัน น้ำหมูของฉัน ฉันจะฆ่า ฉันจะฆ่าแก โอด โอด โอ้ย ไม่นะ โอ้ ไม่ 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 พี่ส้มต้องสู้มันให้ได้ อย่า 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 ปากยาวกว่าสว่านเป็นไงล่ะ โอ้ย ฮะ ฉันตาสว่างแล้ว ฉันมองเห็นแล้ว เฮ้ย ฉันต้องลงไปก่อนแฮะ ฉันเป็น dropper ไม่ดิ ฉันเป็นลูกสูบเหรอ เฮ้ย ไอพี่ส้ม ฉันอยู่นี่ พี่ส้ม พี่ส้ม เอ๊ะ เหมือนจะไม่เห็นแฮะ งั้นฉันก็ต้องลงไปข้างล่างก่อนสินะ ฮึบ โอ๊ย <coughs> สวัสดีเจ้าหมู ในกล่องนี้ใช่ไหม มันคงจะกล่องนี้แหละ ไม่มีแฮะ มีแต่ Nether wart ข้างบนนู่นเหรอ โอเค ไหนดูซิ เออ โอ้ เวลไปแล้ว โอ้ย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย รีบไป รีบไป รีบไปก่อน เนี่ย เนี่ย โอ๊ย ขึ้นไปข้างบนเลย โอเค นี่ผสม ผสมเข้าไป โอเค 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 ผสม ผสม เยี่ยม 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 เฮ้ย เยี่ยม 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 โอ๊ย โอ๊ย หาหน่อยพี่ส้ม เยี่ยม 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 อ๋อ ไม่ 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 เอ๊ะ ฉันมาละพวกนาย ออกไป อ๋อขอบใจมากนะฟ้า เข้ามาเลย งั้น อ๋อบ้าอะไรเนี่ย นี่มันบ้าอะไรเนี่ย เฮ้ย อ๋อ อ๋อ เฮ้ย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 โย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 เฮ้ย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 โยโย โยโยเฮ้ยว้าว โยโยโกเลม โย โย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 เฮ้ยเฮ้ย ฉันตัวจริงฉันตัวจริงไม่ฉันจะหาตัวจริง ฉันตัวจริงใครไปก่อนเลย โอ้ยอ้ออ้อโอ้ย ว้า เนี่ย เฮ้ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ โอ้ยโอ้ อ๋อน้ำยาหมดไม่ เอาไม่นะฟ้า โอ้ยอ้า เป็น ไม่นะ ไม่ โอ้หมูของฉัน เย้ ชนะแล้ว โอ้ กินกันเลย โอ้โห ขอบคุณมากเลยเจ้าหมู ไปไปไป เฮ้ยนั่นใครน่ะ นั่นม่วงนี่นะ เฮ้ยเฮ้ยพวกนาย โอ้พวกนายพวกนายไม่เป็นไรใช่ไหม โอ้ขอบคุณ เย้ฉันเอง ตามฉันมาสิ ตามไปก็ได้ตามไปก็ได้ เข้ามาเลย ตามฉันเข้ามานะ เข้ามาเลย โอ้โห ไปไปกันเถอะ เดี๋ยวนะ โอ้ ไม่นะ โอ้โหไม่นะ โอ้ โอ้ โอ้ไม่นะ งั้นไปแล้วนะ เดี๋ยวแดง ฉันว่าอย่าดีกว่านะ ไปกลับไปเถอะ โอ้ โอ้ถ้างั้นก็เจ็บตัวฟรีเลยดิพี่ส้ม โห กลับก็ได้วะ โอ้ย โห งั้นก็เจ็บฟรีเลยดิ เอาพวกนาย โอ้โถเอ้ย เฮ้ยพวกนาย เขากลับมาอีกแล้วอ่ะเอาเขา เอาไงดี งั้นไปดีกว่า เอิม โอ้ย ไปก็ได้ โถเอ้ย ลุกขึ้นมาสิ ไปเถอะ วู้ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ